สวัสดีครับร้ายสาระมาแล้วนะครับผมนะครับวันนี้ก็ เบาๆหน่อยชมพระ ย่อยๆมีพระหลักกับเขาไหมเนี่ยมีแต่ย่อยๆ <laughs> เอาพระย่อยมานั่งโม้นะฮะคนก็จะได้ดูความหลากหลายไปส่วนพระหลักก็ ทางเซียนใหญ่นะครับเขาก็ช่องใหญ่ๆเขาก็ได้ทำกันแล้วนะครับผมคงไม่ทำแบบคนที่เขาไม่ทำกันดีกว่า เอาพระย่อยนี่แหละนะฮะ ก็มีพุทธคุณดีเหมือนกันนะครับ หลักสิบหลักร้อยก็ห้อยคอได้สบายใจเหมือนกัน นะครับผมอ่ะลมแรงหน่อยนะฮะ ช่วงนี้อดทนหน่อยหน้าหนาวนะฮะลมพัดวีวี <laughs> ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดแต่พระสมเด็จวัดระฆังองค์ละ20 ล้านว้านะครับผมอ่ะนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่เครื่องนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่เครื่อง ธมมจาโรนะครับหลวงปู่เครื่องก็ ท่านก็ วัดของท่านก็อยู่น้ำโสมนายุงน้ำสงนายุงใช่ไหมนายุงอุดรธานีแถวๆนั้นแหละจำไม่ได้ <laughs> นะฮะทางอุดรธานีนะครับก็เป็นพระอริยสงฆ์เขาเรียก เป็นพระที่ เขาเรียกนะหกแผ่นดินนะหกแผ่นดินไหม เพราะว่าท่านเนี่ย นะฮะเกิดนะครับเกิด ช่วง รัชกาลที่4นะครับแล้วก็มาละสังขารนะครับหรือมรณภาพเนี่ยเรือสังขารเนี่ย ปี 2523 ก็คือในแผ่นดินของ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับจากร.4 มาถึงร.9 นะก็เป็นเขาเรียกนะมีอายุยืนมีอายุยืน100 กว่าปีอ่ะนะครับก็มาเขาเรียกอะไรนะ ละสังขารนะครับใน ยุคของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็เป็นเขาเรียกนะหกแผ่นดิน6แผ่นดินนะครับพระเครื่องของท่านก็สร้างอยู่ หลายรุ่นนะครับหลากหลายรุ่นแต่อันนี้ผมไปได้ เขาเรียกอะไร รุ่นปี 2520 นะครับก็ก่อนท่านจะละสังขาร3 ปีเนาะเพราะว่าท่านละสังขารปี 23 ทันอยู่นะครับเหรียญนี้ทันอยู่อาจจะไม่ได้ใช่วัตถุมงคลหลักของท่านนะครับแต่ว่า ก็ถือว่าทันท่านอยู่นะครับแล้วก็เหรียญรุ่นนี้นะครับออกที่วัดเงินนะครับวัดเงินกทมวัดเงินกรุงเทพนะครับวัดเงินเนี่ยมีกี่วัดเงินเนี่ยชื่อวัดเงินเนี่ยมีวัดเงินคลองเตยนะครับแล้วก็มีวัดเงินบางพรม <laughs> เอาใครรู้ว่าออกวัดเงินที่ไหนเนี่ยนะฮะคอมเมนต์หน่อย นะครับ อ่ะ นะครับส่วนด้านหน้าก็จะเป็นรูปท่านนะครับนั่งสมาธิเต็มองค์นะครับหลวงปู่เครื่องก็ เขาเรียกอะไรท่านก็ได้ อุปสมบทนะครับแล้วก็ เขาเรียกนะเป็นพระกรรมฐานใช่ไหมครับเป็นพระกรรมฐานเป็นพระ สายหลวงปู่มั่นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเขาเรียกนะพระสงฆ์หรือพระสุปฏิปันโนนะครับหรือพระเกจินะครับที่ทันนะครับที่ทันหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพราะว่า โอ้ท่านตั้งแต่ร.4 เนาะนะครับแล้วก็ บวชนะครับแล้วก็เป็นพระที่ เขาเรียกอะไรไม่ค่อย อยู่ ไม่ค่อยประจำวัด สมัยก่อนนะครับท่านไม่ค่อยประจำวัดท่านก็จะธุดงค์ครับธุดงค์ไปเรื่อย จนอายุได้ อะไรกี่พรรษานี่แหละ70กว่าพรรษาเนี่ยถึงได้กลับมาที่อุดรนะครับ ในประวัติของท่านเนี่ยนะฮะก็มีเขาเรียกนะอภินิหารมากมายนะครับก็เป็นหนึ่งในพระสงฆ์นะพระอริยะที่มีเรื่องเล่านะครับที่มีเรื่องเล่าแล้วก็ ประสบการณ์นะครับเรื่องเล่าอภินิหารเยอะแยะมากมายเลยนะครับใครที่ชื่นชอบในสายของ พระกรรมฐานนะครับพระสายหลวงปู่มั่นอันนี้ก็เป็นอีกเรียกนะเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับเป็นอีกพระเกจิหนึ่งหรือพระสงฆ์พระสุปฏิปันโนหรือพระอริยะเจ้าพระอริยสงฆ์อีกรูปหนึ่ง นะครับที่ เรียกอะไรนะวัตถุมงคลเนี่ยนะฮะ ยุคแรกๆก็อาจจะแพงแหละรุ่นแรกรุ่น2รุ่น3เนี่ยแพงอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นท้ายๆที่ทันท่านเนี่ย นะฮะก็ถือว่าราคาไม่แพงอย่างเหรียญอย่างเงี้ยนะฮะ สวยๆ นะฮะใหม่กิ๊บสวยเลยเนี่ย นะครับราคาอยู่หลักร้อยอยู่เลยนะครับสวยๆก็ไม่เกิน500อย่างสภาพที่เห็นเนี่ยในมือผมเนี่ยในคลิปเนี่ยนะฮะสภาพเนี้ยนะฮะราคาก็ไม่เกิน100 <laughs> ไม่เกิน200นะทีนี้หูห่วงเนี่ยหักด้วยนะครับอย่างเงี้ยหูห่วงเหรียญเนี่ยหักด้วยราคาก็น่าจะไม่เกิน100นะครับซื้อขายง่ายขายคล่องก็ประมาณ100นะไปเดินสนามเขี่ยกองก็เจอองค์ละ 40-50 บาทก็อาจจะเจอได้หรือบนบ้านก็มีเพราะว่าพระเครื่องท่านก็ราคาไม่ค่อยแพงนะครับเป็นพระที่ราคาไม่แพง ในรุ่นย่อยๆนะแต่ว่าเป็นรุ่น แบบแรกๆของท่านนี่ก็น่าจะแพงอยู่นะก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราก็เรียกว่าเป็นผู้ที่งบน้อยนะครับงบน้อยก็หาที่ถูกๆมาแขวนพึ่งพุทธคุณก็แล้วกันทันท่านอยู่แล้วนะครับผมนี่ ทันอยู่แล้วนะครับ นะครับส่วน เหรียญนี้นะฮะมีเก๊ไหมไม่มีนะครับเพราะว่าพระก็ไม่ได้มีราคาแพงผมคิดว่าก็ไม่เก๊หรอกนะครับนี่เห็นไหมฮะการแกะบล็อกสมัยก่อนนะฮะเหรียญนี่จะหนาหน่อย ลักษณะเหรียญก็จะหนาหน่อยแกะบล็อกลึกนะครับนี่เห็นไหมฮะการแกะขนาดว่าพระสภาพผ่านสภาพการใช้มานะครับพระผ่านสภาพการใช้มายังเห็นไหมฮะยังมีความ เขาเรียกอะไรความคมความลึกของบล็อกอยู่นะครับนี่เห็นไหมฮะนี่ พิมพ์ลายจีวรบ้าง นะครับตัวอักษรนี่หลวงปู่เครื่องธมมจาโรนะครับ มือเท้าเป็นไง การแกะพิมพ์ของสมัยก่อนนะครับนี่คลาสสิกเลย สภาพอย่างนี้ใครว่าเป็นสภาพไม่สวยนะครับแต่ว่าสภาพคนงบน้อยเนี่ยว่าเป็นสภาพแบบคลาสสิก คือเจ้าของเดิมเนี่ย นะฮะเจ้าของเดิมเขาน่าจะแบบแขวนนะครับน่าจะมีแขวนน่าจะศรัทธาแหละนะฮะถึงได้แขวนจนสึกเลยวัดเงินกทมนะครับ รอเรือดอชดาใช่ไหม รอเรือดอชดา20นะครับนี่ นะครับแล้วก็ยันใบพัด มีจุดด้านใน แล้วก็นี่ยันก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะเนี่ยการวางยันเนี่ยเห็นไหมฮะ โอ้โหมีนัยยะเหมือนกันนะเนี่ย นะครับนี่เรียกยันอะไรไม่รู้เหมือนกันแหละนะครับแต่ดูเป็นขลังๆเนาะ นี่ ดูเป็นขลังๆเหมือนกันนะนี่ ฟึบนี่หน้าตา ทำได้เหมือนจริงเลย นะครับนี่นะครับประสบการณ์ก็ สายวัดป่าก็ ออกไปทาง เมตตาแคล้วคลาดนะครับเมตตาแคล้วคลาดแล้วก็ เขาเรียกท่านก็เคยทำรุ่นที่แบบว่าอะไรนะรวมใจอะไรภาคใต้ด้วยนะครับผม ก็ ถือว่าเป็นพระที่มีประสบการณ์นะครับเป็นวัตถุมงคลที่เขาเรียกอะไรนะใครที่ชอบแบบพระแบบที่มีอริยสงฆ์ที่อายุเยอะ6 ปี6อะไรนะ6แผ่นดินพระอริยะ6แผ่นดินเหมือนกับไอ้หลวงปู่ศรีวัดทับเขาบุญนาคอ่ะถ้าเป็นภาคกลางก็จะเป็นหลวงปู่ศรีวัดทับเขาบุญนาคนะฮะแต่อันนี้ <laughs> เราก็ได้อันนี้มานะครับก็อริยสงฆ์ที่6แผ่นดินเหมือนกันนี่นะฮะหลวงปู่เครื่องราคาไม่แพงด้วยนะครับแต่หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะฮะแต่อันนี้ก็ราคาก็จะ ไม่แพงพระสายวัดป่าราคาไม่ค่อยแพงนะแต่ก็แพงแต่เป็นบางองค์ใช่ไหมฮะอย่างหลวงปู่ฟั่นอย่างนี้แพงนะฮะ หลวงปู่ฟั่นหลวงปู่ชา นี่แพงหลวงปู่ผางแพงอันนี้ ก็ไม่ค่อยแพงราคายังจับต้องได้อยู่นะฮะ ราคาจับต้องได้อยู่สภาพเหรียญก็สึกๆหน่อยเรางบน้อยนะฮะเรางบน้อยแล้วก็ เช่าตามงบประมาณของเรานะครับเช่าแบบไหนก็ชอบแบบไหนก็เช่าแบบนั้นนะฮะตามงบเราเนาะนะครับเอ้า นะครับอันนี้ก็เบาๆหน่อยส่วนเก๊ของเก๊ก็ไม่รู้ว่ารุ่นนี้ว่ามีหรือเปล่าแต่รุ่นแรกรุ่น1รุ่น2รุ่นแพงๆอ่ะมีเก๊แน่นะฮะแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้ ไม่ได้มีราคานะฮะ ก็น่าจะไม่มีเก๊เนาะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ พระแบบ เรียกเป็นพระอริยสงฆ์สายวัดป่านะครับแต่ว่าก็สามารถนะฮะเช่าบูชาอาราธนาติดตัวได้มีพุทธคุณคุ้มตัวอย่างแน่นอนมีประสบการณ์นะครับขนาดท่านตอนที่ท่านยังทรงสังขารอยู่ก็มีเรื่องเล่า อภินิหารมากมายนะครับก็ไปเขาเรียกอะไรอ่านในหนังสือก็ได้หรือไปอ่านในข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะก็มีเรื่องเล่ามากมายเลยเกี่ยวกับหลวงปู่เครื่องเนี่ยนะฮะ ในอะไรนะ อะไรนะใน เรื่อง หรือบทความหรือเรื่องที่เขาเขียนไว้บางเรื่องเนาะก็บอกว่าไม่ใช่บางเรื่องเขาเขียนไว้บทความหนึ่ง เรื่องราวในตอนหนึ่งที่ว่าในขนาดว่าสมเด็จ ในหลวงรัชกาลที่9นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยครับก็บอกถวายเงินสร้างอุโบสถเนี่ย 28,000 บาทสมัยก่อน สมัยก่อน 28,000 บาทก็หลายตังค์อยู่นะครับก็สร้างอุโบสถนะครับก็เป็นพระที่ พระมหากษัตริย์เข้า สักการะอีกรูปหนึ่งเหมือนกันนะครับผมอ่ะ นะครับ วัตถุมงคลก็ หลายรุ่นแล้วก็เลือกเอาชอบรุ่นไหนนะครับอันนี้ผมก็เจอรุ่นนี้แต่ว่าที่แรกว่าจะไม่เอาแหละนะฮะว่าจะไม่เก็บเหมือนกันแหละแต่ครับว่า <laughs> เสียดายราคาถูกด้วยไงเจอในกองนั่นแหละนะฮะเขี่ยกองประคองชีพเจอในกองแล้วก็ เห็นราคาไม่แพงนะครับจะไม่เก็บก็ยังไกลๆอยู่ก็คือเอาไว้แบบให้เพื่อนก็ได้ <laughs> ผมเนี่ยเอาไว้ให้เพื่อนเอาไว้แลกเปลี่ยนใครที่ชอบพระสายกรรมฐานนะครับแลกเปลี่ยนกับเพื่อนหรือเอาไว้เลี่ยมกรอบแล้วก็ให้เพื่อนแขวนก็ได้นะผมก็ไม่ได้แขวนหรอกผมไม่ค่อยแขวน รูปพระเกจิสักเท่าไหร่ผมจะแขวนเป็นรูปพระพุทธ ตัวผมเองเนี่ยนะฮะชอบแขวนรูปที่เป็นพระพุทธนะครับชอบพระกรุ ชอบพระกรุชอบที่เป็นรูปพระพุทธต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ค่อยแขวนเหรียญคณาจารย์สักเท่าไหร่ <laughs> ได้อะไรมาก็ไม่ค่อยแขวนนะครับแต่มากก็จะ แลกเปลี่ยนกับเพื่อนไปหรือก็ให้เพื่อนไปนะครับผมที่เขาขอนะครับแต่ประสบการณ์ดีมีแน่นอนนะครับ ประสบการณ์ดีมีพุทธคุณคุ้มตัวเองนอนที่สำคัญราคาไม่แพงด้วยราคาอยู่หลักร้อยอยู่เลยสวยๆราคา 200-300 อยู่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นพระดีที่น่าเก็บน่าแขวนนะครับพศก็ลึกใช้ได้นะครับนี่ปี 2520 ทันอยู่นะครับเพราะว่าท่านละสังขารปี 2523 ทันถือว่าทันท่านอยู่ นะครับผมเป็นหนึ่งในพระอริยสงฆ์ที่ทัน ที่ทันยุคของ หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับที่ทันที่ไปเขาเรียกนะที่ ได้อะไรนั้นได้ไป เรียนร่ำเรียนนะร่ำเรียนได้ไปฝึก กรรมฐานหรือได้ร่วมธุดงค์ได้ร่วมอะไรกับหลวงปู่มั่นเนี่ยก็เรียกว่าเป็นพระที่ทันหลวงปู่มั่นก็แล้วกันเอาพูดง่ายๆเนาะนะครับทันยุคหลวงปู่มั่นนะครับอีกรูปหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ้าวโอเคนะครับก็เบาๆเนาะนะครับใครที่ชื่นชอบก็ลองไปดูที่หิ้งบ้านตัวเองผมคิดว่าน่าจะเจออยู่หลายรุ่นนะเพราะว่า ผมว่าคิดว่ามีแบบแทบทุกบ้านนะฮะของหลวงปู่เครื่องเนี่ยนะฮะเพราะว่าท่านก็คือคนยังไม่แบบ แรงเชียร์อะไรอย่างเงี้ยแรงเชียร์เขาก็ยังไม่ได้เชียร์ยังไม่มีการกล่าวถึงเยอะราคาพระเครื่องของท่านก็ไม่ได้ดีดตัวขึ้นสูงการความต้องการของการของตลาดก็ยังไม่เยอะดังนั้นเนี่ยก็สามารถเจอได้เกือบทุกบ้านแล้วก็เจอได้ในทุกที่แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผม แค่นี้แล้วกันเนาะนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ